พี่นิว พี่นิวเอาเชือกมาทำอะไรคะ
คิดว่าอยู่ในนั้นอ่ะแล้วจะรอดเหรอฮะ
พี่นิวเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงคิดอยากจะฆ่าดา
แกก็ออกมาสิออกมา แกออกมาแล้วฉันจะบอกแกว่า แกมันทำชั่วแกมันเห็นแก่ตัวทำลายชีวิตคนอื่น
พี่นิวหมายความว่ายังไงดาไม่ทำร้ายชีวิตใคร
ชีวิตฉันไงเล่า
ดาเนี่ยน่าจะทำร้ายชีวิตพี่ พี่คือคนที่ดาจะไว้ใจที่สุดดาจะทำทำไม
แต่ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแกที่สุด ฉันทนอยู่กับความเห็นแก่ตัวของแกเป็นสิบสิบปีแกจะด่าจะดุฉันจะใช้ฉันเหมือนหมายังไงฉันก็ยอมฉันท ทนได้ แต่ที่แกทำลายชีวิตคนที่ฉันรักฉันทนไม่ได้
ดาทำลายชีวิตใครพี่
ชีวิตฉันไงเรา ป้าพาแม่นิวถึงโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม ยังไม่ได้อะตอนนี้ นิวยังทำงานอยู่เลยอยู่ภูเก็ตอะป้า แต่นิวจะรีบกลับนะป้านะ จ้ะจ้ะ น้องดาคะ แม่พี่ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลอะ พี่ขอกลับไปดูแม่นะคะ
พี่จะกลับยังไงอะดึกป่านนี้แล้วอะ
พี่กลับรถตู้ค่ะกลับได้ อ๋อนี่ค่ะสัญญาพรีเซนเตอร์ พี่ตรวจดูเช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดาว่า พี่รอกลับเครื่องพร้อมดาพรุ่งนี้เช้าดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดพี่กลับรถตู้เนี่ยกว่าจะถึงก็เช้าเผลอๆกลับเครื่องกับดาเนี่ยถึงเร็วกว่ารถตู้อีก
แต่น้องดาคะ
พี่ คุณแม่พี่อยู่ในมือหมอแล้วไม่เป็นไรหรอก เชื่อดาเหอะ และอีกอย่างหนึ่ง ดาก็ไม่อยากอยู่คนเดียวอะ
แกเพิ่งมาแล้วนางนิวแม่แกรออยากเจอแกแกน่ะเป็นลูกภาษาอะไรแม่ตายทั้งคนแกไม่มาดูใจมัวทำแต่งาน เห็นแก่ตัวเองไอ้ลูกทรพี
แม่ วันนั้น ฉันได้แต่กอดศพแม่ฉันไว้ ที่แม่ฉันต้องตายเพราะแก
แม่พี่เสียแล้วเหรอพี่นิว ทำไม พี่ไม่บอกดา
แกจะไม่รู้อะไร แกเคยสนใจใครแกไม่เคยสนใจใครเลย แกไม่เคยเห็นใจใครเลย โอกาสที่ฉันจะได้พูดลาแม่ฉันสักคำก็ไม่มีเพราะแกเพราะความเป็นแก่ตัวของแก
พี่นิว ดาขอโทษดาขอโทษ ดาไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
น้องดา ออกมา ออกมาเถอะน้องดา ยังไงวันนี้ น้องดาก็ไม่รอดหรอก น้องดาต้องชดใช้ ในสิ่งที่น้องดาทำกับพี่ ออกมาเถอะน้องดา อยู่ในความมืดน่ะ มันน่ากลัวไม่ใช่เหรอ น้องดา น้องดาไม่ต้องกลัว พี่สัญญา ว่าพี่จะไม่ทำให้น้องดาเจ็บมากหรอก น้องดาจะตายอย่างสบายสบาย
ถ้าพี่ดิวฆ่าดา พี่ดิวก็หนีไม่รอดหรอกตำรวจก็ต้องตามจับพี่ดิวเข้าคุก
ตำรวจไม่จับฉันหรอก ฉันจะบอกว่าแกฆ่าตัวตาย เพราะแกเป็นโรคประสาทแกหลอนแล้วแกก็ไม่เคยกินยารักษาตัวเองเลย
ไม่มีใครเชื่อพี่หรอกว่าดาไปหาหมอและดาก็กินยารักษามาตลอด
อีโง่ แกคิดเหรอว่ายาที่ฉันให้แกกินน่ะมันรักษาโรคแกได้
พี่ดิว หมายความว่าพี่ดิวหลอกดามาตลอด
ใช่ ที่เก็บคุ้มคลั่ง อาละวาดในกองที่แกนอนไม่หลับสักคืนเพราะแกไม่เคยกินยารักษาโรคแกเลยไม่เคย วันนี้ แกไม่รอดหรอก ฉันจะไม่ให้พลาดเหมือนกับวันที่ไฟไหม้อีก ฉันเป็นคนเปลี่ยนโซ่ และลากน้ำมันด้วยมือของฉันเอง ไปครับพี่ดา ไปครับ ไปนะครับ น้องดาคะน้องดาเป็นไงบ้างคะ มานี่มานี่ ถึงเวลาที่แกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำกับฉันแล้ว
พี่ดิวพี่ดิวดาขอโทษที่ดาทำร้ายความรู้สึกพี่ดิว ถ้าวันนั้นดารู้ว่าแม่พี่กำลังจะตายดาก็คงไม่เห็นแก่ตัวขนาดนั้น
พี่ดา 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 พี่ดาเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมเห็นพี่โทรมาแต่ไม่พูดอะไร คิดว่าต้องมีเรื่องก็เลยรีบตามมา
ขอบคุณมาก พี่นิวอยู่ไหน พี่นิวอยู่ไหน
นอนสลบอยู่ตรงนู้น
พี่นิวอยู่ไหนคริส พี่นิวอยู่ไหนฮะพี่นิวอยู่ไหน คริส
ตำรวจยังหาตัวพี่นิวไม่เจอเลยค่ะ
นี่ไม่คิดเลยนะคะว่า คนที่พี่ดาไว้ใจมากที่สุดจะทำร้ายพี่ดาได้ขนาดนี้
ดีนะที่คุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรมาก พักแค่คืนเดียวก็กลับบ้านได้
เป็นอะไร พี่นิวเมื่อกี้พี่นิวเข้ามาเขาเข้ามาบีบคอฉันนะ เขาเข้ามาจริงๆนะแต่เขาวิ่งหนีออกไปแล้วอะก่อนที่พวกเธอจะเข้ามา
เป็นไปไม่ได้นะครับพี่ดา เมื่อกี้ทุกคนรออยู่หน้าห้องอะ
นี่ดา เธอไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวคืนนี้ฉันนอนเป็นเพื่อนเธอเอง พี่นิวก็เข้ามาทำร้ายเธอไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรหรอกรัน ฉันคงแค่หลอนไปเองอะ เดี๋ยวฉันกินยาแล้วได้นอนฉันก็คงดีขึ้น แล้วก็ โรงพยาบาลเขาก็มีความปลอดภัยดี พี่นิวคงเข้ามาไม่ได้หรอก